พอมีเพื่อนผู้ชายเยอะปุ๊บ ทุกคนคือแฟนชาล็อตหมดเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันพูดฉันมีแฟนเดี๋ยวฉันจะพูดเองถ้ามีเดี๋ยวพูดเอง
อืม
ไม่หลอกลวงด้วยเพราะนี่ไม่ชอบการปิดบังอะไรอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาหาว่าขายจิ้นพูดไปหมดแล้วถ้าไม่รู้จักกันจริงก็อย่ามาตัดสินกันแค่นั้นแหละไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ พอมีเพื่อนผู้ชายเยอะปุ๊บ
โอ้
ทุกคนคือแฟนชาล็อตหมดเลย
โดนเหมือนหนูเลยอันเนี้ยโดนเหมือนหนูเลย
คนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟน
ไม่คือหนูโดนเหมือนพี่ชา
แอบคบกันปิดบังหลอกลวงนู่นนี่นั่นโทษนะฉันเคยพูดไหมว่าฉันมีแฟนฉันไม่เคยพูด
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันพูดฉันมีแฟนเดี๋ยวฉันจะพูดเองถ้ามีเดี๋ยวพูดเอง
อืม
ไม่หลอกลวงด้วยเพราะนี่ไม่ชอบการปิดบังอะไรอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาหาว่าขายจิ้น
จบ
พูดไปหมดแล้วถ้าไม่รู้จักกันจริงก็อย่ามาตัด
บันเทิงการมีแฟนคือการตัดโอกาส เพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ให้มีอยู่แล้ว ในสังคมบันเทิงการมีแฟนคือการตัดโอกาส เพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ให้มีอยู่แล้ว มันเป็นเหมือนกับไบเบิลอะ ในโลกใบนี้ ที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นอย่างนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนมีแฟนก็ยังดังอยู่ได้อ่ะอันนั้นก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนสูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าคุณรักที่จะเป็นอย่างนั้น คุณก็ต้องยอมที่จะ ยังไม่มีแฟน แต่ถ้าคุณบอกไม่ได้ละ เรื่องมีแฟนนี่มันยิ่งใหญ่ที่สุดละ จนไม่มองอย่างอื่น เราก็เคารพการตัดสินใจของคุณก็มีได้นะครับ แต่เราก็จะหยุดรับงานให้คุณ
คือเนี่ยมีเพื่อนผู้ชาย ทั้งในและนอกวงการขอย้ำว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน you know และนี่ไม่ชอบคบเพื่อนผู้หญิงเท่าไหร่ถ้าจะคบเพื่อนผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแมน
อืมโอ้
พอมีเพื่อนผู้ชายเยอะปุ๊บ ทุกคนคือแฟนชาล็อตหมดเลย
โดนเหมือนหนูเลยอันเนี้ยโดนเหมือนหนูเลย
คนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟน
ไม่คือหนูโดนเหมือนพี่ชา
แอบคบกันปิดบังหลอกลวงนู่นนี่นั่นโทษนะฉันเคยพูดไหมว่าฉันมีแฟนฉันไม่เคยพูด
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันพูดฉันมีแฟนเดี๋ยวฉันจะพูดเองถ้ามีเดี๋ยวพูดเอง
อืม
ไม่หลอกลวงด้วยเพราะนี่ไม่ชอบการปิดบังอะไรอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาหาว่าขายจิ้น
จบ
พูดไปหมดแล้วถ้าไม่รู้จักกันจริงก็อย่ามาตัดสินกันแค่นั้นแหละไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ เก่งอะเข้าใจปะเก่งในการที่แบบว่ารู้ชีวิตคนอื่นแต่ว่าชีวิตตัวเอง ก็แฮปปี้ดี